วิกฤตใบอ่อน ทำไมถึงเรียกวิกฤตใบอ่อน เนื่องจากในทุเรียนนะครับระยะตั้งแต่ผลอ่อนนะครับก็คือช่วงระยะประมาณหางแย้จนถึงผลเกือบเท่ากระป๋องนมนะครับเป็นช่วงสำคัญที่ท่านจะไว้ผลผลิตนะครับหากมีการแตกใบอ่อนในระยะนี้ทุเรียนจะเกิดความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็นผลหลุดร่วงนะครับรวมถึงผลบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็มีการชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับ เมื่อมีการแตกใบอ่อนนะครับใบอ่อนเนี่ยมันจะแย่งอาหารนะครับไปใช้ได้เร็วได้เยอะกว่าตัวผลอ่อนนะครับเพราะว่าผลอ่อนนะครับมันยังไม่มีเมล็ดที่จะสามารถดึงอาหารไปใช้ได้นะครับและโดยในธรรมชาตินะครับพืชสะสมอาหารนะครับที่เมล็ดเพื่อไปเลี้ยงต้นอ่อนนะครับใบอ่อนจึงแย่งอาหารไปใช้ได้ดีกว่าผลอ่อนในระยะนี้นะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการมีผลอ่อนหลุดร่วงได้นะครับ นะครับแล้วคราวนี้มาในส่วนของปัจจัยนะครับที่ทำให้เกิดการแตกรัดของใบอ่อนนะครับอันแรกเลยคือเรื่องของฝนนะครับก็คือเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับฝนเนี่ยที่ตกลงมาความชื้นก็จะสูงขึ้นนะครับมีปริมาณไนโตรเจนสูงขึ้นนะครับมันก็จะกระตุ้นให้มีการแตกใบอ่อนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อีกปัจจัยก็คือเรื่องของการให้น้ำนะครับการให้น้ำควรให้เป็นอัตราที่เหมาะสมนะครับในแต่ละระยะแต่ละช่วงของทุเรียนนะครับให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่สภาพดินนะครับของแต่ละสวนนะครับเพราะการให้น้ำในปริมาณที่มากเกินไปนะครับนอกจากจะติดไม่ดีแล้วครับก็จะทำให้เกิดการแตกใบอ่อนการหลุดร่วงได้นะครับอย่างในส่วนที่ผมอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นระยะ ก่อนดอกบานนะครับจนถึงระยะหางแย้นะครับ ที่เนี่ยก็จะให้น้ำอยู่30นาทีนะครับเว้น2วันเว้น3วันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับในแต่ละช่วงที่ให้น้ำนะครับเริ่มขยับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับตอนที่มันติดผลไปแล้วนะครับถึงจะขยับน้ำขึ้นนะครับ ครับแล้วก็มาอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ใบอ่อนแตกง่ายคือเรื่องของการจัดการของธาตุอาหารนะครับผมจะเน้นเรื่องของการให้ปุ๋ยทั้งดินนะครับก็คือจะให้เน้นก็คือลดสัดส่วนนะครับของตัวหน้านะครับหรือไนโตรเจนที่สูงเกินไปนะครับในระยะนี้นะครับเพราะตัวไนโตรเจนเนี่ยก็จะไปกระตุ้นการแตกใบอ่อนให้แตกออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับให้ท่านนะครับให้ความสำคัญของสัดส่วนของปุ๋ยตัวกลางตัวท้ายก็คือตัวฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับที่จะเป็นพลังงานส่งไปให้พืชในการพัฒนาดอกพัฒนาเมล็ดนะครับพัฒนาผลผลิตของท่านนะครับ นะครับแล้วคราวนี้ก็มาในส่วนของเทคนิคการจัดการตามแบบฉบับของออสการ์นะครับในการฉีดพ่นทางใบนะครับเราจะมีชุดหนึ่งก็คือชุดหยุดวิกฤตใบอ่อนนะครับชุดนี้คือจะลดความรุนแรงของการแตกใบอ่อนนะครับเร่งใบอ่อนให้แก่เร็วนะครับเพื่อให้มีอาหารเพียงพอกลับไปเลี้ยงที่ลูกได้นะครับแล้วก็ตัวชุดหยุดวิกฤตใบอ่อนจะมีความพิเศษก็คือไม่กระทบต่อดอกและลูกนะครับสามารถฉีดพ่นโดนดอกและลูกได้นะครับ ในส่วนของเทคนิคการใช้ชุดหยุดวิกฤตใบอ่อนนะครับขออนุญาตแนะนำก็คือในกรณีอยากให้มีการฉีดป้องกันก่อนก็คือใน2ระยะสำคัญก็คือจะให้นำมาฉีดพ่นก็คือตอนที่เป็นดอกระยะมะเขือพวงใหญ่ก่อนดอกบานนะครับอีกช่วงนึงก็คือช่วงระยะหางแย้นะครับให้นำมาฉีดพ่นเพื่อลดปัญหาการแตกใบอ่อนนะครับแต่ถ้ากรณีที่ใบอ่อนแตกออกมาแล้วนะครับจะแนะนำให้นำชุดหยุดวิกฤตใบอ่อนเนี่ยมาฉีดพ่นนะครับ 2-3 ครั้งนะครับห่างกัน 5-7 วันนะครับเพื่อเร่งใบอ่อนให้แก่เร็วนะครับแล้วก็ให้มีปริมาณอาหารเนี่ยเพียงพอลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อผลได้นะครับ นะครับคราวนี้ก็มาถึงส่วนของการจัดการทางดินนะครับผมจะแนะนำก็คือเป็นตัวปุ๋ยไฮท็อปนะครับเป็นปุ๋ยรูปอะมิโนคอมเพล็กซ์นะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นมิตรกับดินกับพืชนะครับมีสัดส่วน pH ที่เหมาะสมนะครับพืชสามารถนำไปใช้ได้หมดนะครับนำไปกินได้เร็วนะครับแล้วคราวนี้ไอตัวสูตรไฮท็อปที่ผมจะแนะนำก็คือในช่วงระยะมะเขือพวงใหญ่นะครับจนถึงระยะผลจะเข้ากระป๋องนมเนี่ยจะแนะนำเป็นไฮท็อปสูตร 5 15 30 นะครับกรณีที่ว่ามีการคาดการณ์หรือการพยากรณ์อากาศนะครับว่าจะมีฝนตกมากนะครับทำให้มีปริมาณไนโตรเจนที่สูงขึ้นนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวไฮท็อปสูตร 50 แล้วก็ 40 นะครับเพื่อมาลดปริมาณไนโตรเจนนะครับแล้วก็จะเสริมอีกตัวนึงก็คือการใส่ตัวแมกนีเซียมซัลเฟตทางดินนะครับตัวนี้จะช่วยเร่งให้ใบแก่ใบเขียวเข้มได้นะครับแล้วก็ดูดกินได้ไวนะครับในของออสการ์เราก็จะมีชื่อตัวชื่อคือตัวเฟอร์ติแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรับมือกับวิกฤตใบอ่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ